การทำพริกเกลือสไตล์กุ้งนะคะ กุ้งจะใช้พริกป่นนะคะ ผสมกับเกลือเนาะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันก่อน เพราะเราจะดูว่าสีของเกลือมันเข้ากับพริกดีแล้วมันจะดูว่าไม่เค็มเกินไปไม่จางไปอะไรเงี้ย พอเราดูว่ามันเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่น้ำตาลไปเลยจ้ะ คลุกเคล้าน้ำตาลให้เข้ากันเนาะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยตามใจชอบเลยนะ แต่ว่าสูตรกุ้งไม่ค่อยชอบเผ็ด แต่ว่าขอให้มีเค็มแบบเค็มนำเนาะ คลุกให้เข้ากันก่อน พอสีเขาแบบเป็นที่พอใจแล้วเนาะ และกุ้งก็จะเหยาะน้ำปลาไป 2-3 หยดเพื่อให้เขาแบบมีความชื้นนิดๆ เพราะกุ้งแบบมันดูน่ากินอะ มันดูน่ากินแล้วเอาไปคลุกอะไรก็ได้ คลุกอะไรก็อร่อย แต่พริกเกลือสูตรนี้คือต้อง ให้เค็ม ให้ออกเค็มนิดนึงเนาะ มันถึงจะอร่อย ถ้าไม่เค็มคือมันจะไม่อร่อยอะ ลองทำกันดูนะจ๊ะ